ในคลิปวิดีโอนี้ก็คือสิ่งที่ไม่ควรพลาดในฤดูหนาวกันนะครับผม เดินทางสู่ฤดูสุดท้ายกันแล้วนะครับผมในฤดูหนาวนี้การปลูกผักก็อาจจะไม่ใช่เป็นคำตอบในการหาเงินให้กับเพื่อนๆนะครับผมเพราะว่าผักที่จะปลูกในฤดูนี้มันต้องมีเงื่อนไขการปลูกที่ยุ่งยากกันเล็กน้อยผมก็คือต้องถึงแรงซีก่อนถึงจะปลูกมาขายเนาะแต่ก็ไม่ใช่ว่าทุกอย่างมันจะหาไม่ได้แล้วก็พานนางฟ้าในฤดูนี้ก็มีหลายอันที่ให้ปลดเลยครับผมตั้งแต่เป็นพานปลาพานแมลงถ้าใครยังไม่ได้ปลดในฤดูที่แล้วเนาะพานของปลูกผักประจำฤดูหรือว่าเป็นพานโอเชียนที่เป็นพานที่ผมไม่ได้พูดแล้วมาพูดในฤดูนี้ครับผมก็มันมีเวลาว่างเยอะก็เลยอยากจะพูดในฤดูนี้ด้วยเนาะแล้วก็มีอะไรกันบ้างในฤดูนี้บ้างที่ไม่ควรพลาดไปชมกันเลยครับผมขอเริ่มที่การหาเงินกันเลยดีกว่าครับผมทุกคนอาจจะแปลกใจว่าทำไมผมใช้คำว่าการหาเงินไม่ใช่ใช้คำว่าพืชเพาะปลูกในฤดูนี้ก็เพราะว่าผมจะพาทุกคนก้าวข้ามผ่านการเพาะปลูกมามุ่งหน้าสู่โรงงานอุตสาหกรรมกันแล้วครับผมโดยพืชที่ปลูกในฤดูหนาวนี้จะมีอยู่สามชนิดด้วยกันก็คือใบชาฝ้ายแล้วก็ดอก snowdrop ซึ่งทั้งสามอันนี้กว่าจะมีมาขายก็คือต้องปลด rank ถึง rank C เพื่อนๆไม่ขยันจริงไม่ยากผมถึง rank นี้แต่ไม่ใช่ว่าในฤดูหนาวนี้จะไม่ถึงเลยก็สู้ๆกันนะผมแต่เราก็มีทางลัดที่จะหาพืชทั้งสามชนิดนี้ได้ผมโดยการใช้ Wild Seed นั่นเองที่ผมได้แนะนำให้ซื้อตั้งแต่ฤดูใบไม้ผลิไว้เพราะคุณสมบัติของตัว Wild Seed เนี่ยคือเวลาที่เราเอาน้องไปปลูกเนี่ยน้องจะสุ่มออกเป็นพืชที่สามารถออกในฤดูนั้นๆได้เพราะในฤดูหนาวมีตั้งสามชนิดก็จะสุ่มออกก็คือใบชาฝ้ายกับดอก snowdrop แต่ส่วนใหญ่จะออกมาเป็นใบชานะครับผมก็ถ้าปลูกน้องไว้เยอะๆเนี่ยโอกาสที่จะเจออันอื่นๆก็มีสูงนะครับผมก็ยังไงก็หามาปลูกกันไว้แต่ส่วนใหญ่ก็ออกมาเป็นใบชานั่นแหละแล้วถ้าเพื่อนๆปลูก Wild Seed เยอะๆและออกแต่ใบชาแล้วก็ผมแนะนำให้นำใบชาไปใส่ในถังบ่มที่ผมแนะนำในฤดูที่แล้วที่ให้ทุกคนอ่ะปั๊มเลเวล farming ถึงเลเวลหกเพื่อได้สูตรคาบของน้องมาแล้วเราจะทำยังไงล่ะโดยการที่นำตัวใบชาไม่ใส่ในถังบ่มออกมาเป็นน้ำ green tea นั่นเองตัวน้ำ green tea เนี่ยราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า จี ต่อหนึ่งแก้วใช้เวลาผลิตอยู่ประมาณห้าชั่วโมงและในหนึ่งวันผลิตออกมาได้สี่แก้วนั่นเองแต่ในถังบ่มใส่ได้เพียงแค่สามใบเท่านั้นนะครับผมเพื่อนๆอาจจะใช้ประสิทธิภาพของน้องได้สูงสุดก็ต้องบริหารกันนิดนึงนะครับผมแต่ถ้าหากใครอ่ะได้ทำการเลี้ยงปศุสัตว์ไว้แล้วก็ในฤดูนี้น้องๆก็จะทำงานทำเงินให้กับเราแบบสุดๆไปเลยครับผมหากใครเลี้ยงวัวเป็นหลักแล้วก็ผลผลิตของน้องเนี่ยมีให้เลือกทำตั้งเยอะแยะมากมายเลยครับผมนอกจากโยเกิร์ตแล้วน้องก็ยังมีเนยกับตัวชีสมาให้เราเลือกทำนั่นเองแต่ผลผลิตของวัวจะแบ่งเป็นสองแบบนะผมก็คือมีขวดนมขนาดเล็กกับขวดนมขนาดใหญ่แต่หากเป็นขวดนมขนาดเล็กผมก็แนะนำไปทำโยเกิร์ตเหมือนเดิมเลยครับผมแต่หากเป็นขนาดใหญ่ผมแนะนำไปทำชีสใหญ่เลยครับผมมาดูตัวข้อมูลของชีสใหญ่กันดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้างตัวชีสขนาดใหญ่มีราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สองร้อยหกสิบ จี ใช้เวลาการผลิตอยู่ ห้า ชั่วโมง แล้วนมที่เราใส่เครื่องผลิตได้แค่ครั้งละ สาม ขวดต่อ หนึ่ง เครื่อง แล้วไอ้เครื่องผลิตชีสเนี่ยเราจะได้ตอนที่เลเวลปศุสัตว์ตอนเวลสี่นั่นเองครับผมหากใครมีไก่อยู่แล้ว ก็นำไข่ไก่ไปทำมาโย หรือมายองเนสที่ทำให้ราคาไข่ไก่ขนาดเล็กของเราอ่ะจากราคา ห้าสิบแปด จี เป็น หนึ่งร้อย จี และราคาไข่ไก่ขนาดใหญ่จากราคา แปดสิบหก จี เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ จี นั่นเอง ตัวมาโยทั้งสองแบบเนี่ยก็ใช้เวลาผลิตเพียงแค่ ห้า ชั่วโมงเท่านั้น และเครื่องผลิตอ่ะใส่ได้เพียงไข่แค่สามใบเท่านั้นนะครับผมต่อการผลิตหนึ่งครั้ง และเครื่องตัวทำมาโยเนี่ยจะได้มาตอนเลเวลปศุสัตว์เลเวลสองที่ผมอยากให้ทุกคนโฟกัสกับการปศุสัตว์มากขึ้นเนี่ย เพราะมันเกี่ยวกับพานนางฟ้านั่นเองนะครับผม มาดูที่พานนางฟ้ากันเลยดีกว่าครับผม ในพานฤดูนี้ก็มีอะไรให้ทำเยอะแยะมากมายไปหมดเลยเนาะ แต่ผมจะขอแบ่งเป็นอย่างๆเลยละกัน ขอเริ่มที่พานเพาะปลูกแล้วกันเนาะ พานเพาะปลูกประจำฤดูนี้มันจะแตกต่างจากพานเพาะปลูกในฤดูอื่นๆ ที่ว่ามีจำนวนของป่ามีด้วยกันตั้งสามชนิด ปกติมีแค่สองชนิดด้วยกันนะผม แล้วมันมีได้แก่ก็คือดอกรสฮิต ดอกกระหล่ำดาว แล้วก็ตัวผักแคล ทั้งสามชนิดนี้ก็หาได้ตามนี้เลยครับผม แต่พืชเพาะปลูกประจำพานนี้อ่ะก็มีเพียงแค่สองชนิดเดียวกันนะผมแต่เป็นสองชนิดที่โคตรหายากเลยสำหรับคนที่ไม่ได้ขยันเนาะอันแรกก็คือใบชา ซึ่งเราจะหาได้ก็ตามต้นคลิปนั้นเลยที่ผมได้พูดอธิบายไว้เนาะแต่ต้องติดดาวทองแดงก่อนถึงจะส่งให้กับนางฟ้าได้ ส่วนอีกชนิดนั้นก็คือดอก snowdrop นั่นเอง เราเพื่อนๆบอกว่าจะหาจากไหนล่ะ เราสามารถหาได้ครั้งแรกจากการบริจาคของให้พิพิธภัณฑ์ครบหนึ่งร้อยสี่สิบชิ้นครับผมเราจะได้เป็นของรางวัลมาสิบถุงนั่นเอง ถ้าใครอ่ะเก็บพานครบทุกฤดูแล้ว แล้วก็ส่งของพานวัตถุดิบครบแล้วเหมือนกัน แต่ติดกับพานเก็บของทะเลแล้วก็ผมก็มีตำแหน่งในการจับตัวอื่นๆที่ทุกคนติดอยู่ตามนี้เลยครับผม ก็ไม่ได้หายากหามาเท่าไหร่เพราะว่ามันออกทุกซีซั่นอยู่แล้ว แต่ต้องใช้ความพยายามในการว่ายน้ำหานิดนึงนะครับผม หากเพื่อนๆส่งของทั้งหมดในศาลเจ้าผลผลิตแล้วก็เราจะได้ของรางวัลสุดพิเศษจากนางฟ้านั่นก็คือเรือนกระจกไว้ครอบครองนั่นเอง และเมื่อเราส่งพานครบหกพานแล้วก็ป่าไม้แดงก็จะเปิดให้เราอ่ะเข้าไปหาไม้แดงเพื่อมาอัพของกันต่อนะครับผม มาดูพานปลากันต่อเลยครับผม ก็มีให้เราตกจนครบในฤดูนี้แล้ว โดยมีสามชนิดที่เรายังค้างกันอยู่ ขอเริ่มที่พานปลาน้ำจืดเลยดีกว่า ก็มีให้ตกนั่นก็คือตัว Silver Arowana ส่วนพานปลาน้ำเค็มหรือปลาทะเล ก็คือ Ancient Sheepshead แล้วก็ตัว Yellowfin Tuna ทั้งสามตัวนี้ก็หาตกได้ตามนี้เลยครับผม และในฤดูนี้ก็มีคนเกิดอยู่ด้วยกันตั้ง สิบสาม คน มีคนให้จีบในเดือนเนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับผม แถมเป็นคนดังๆด้วย แล้วก็มีใครบ้างล่ะ ผมได้เรียบเรียงไว้ตั้งแต่ต้นฤดูถึงปลายฤดูแล้ว เชิญรับชมครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับผม กับคลิปสุดท้ายในซีรีส์ไกด์สิ่งที่ไม่ควรพลาดในฤดูต่างๆเนาะ ก็ใครอยากให้ผมทำเรื่องอะไรใน Coral Island ก็พิมพ์บอกคอมเมนต์ผมได้เนาะผมจะอ่านนะผมตอบทุกคอมเมนต์แน่ๆครับผม แต่ทุกคนจะถามว่าหลังจากนี้ผมจะไปเล่นอะไรล่ะ ก็ปิดเป็นความลับไปก่อน อาจจะมีเซอร์ไพรส์ ก็ให้ดูช่วงท้ายๆคลิปเนาะ ส่วนตอนนี้ผมขอตัวลาไปก่อนละกัน เจอกันใหม่ในเกมหน้า เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไป ขอให้ทุกคนมีความสุขต่อการเล่นเกม เล่นเกมไม่เจอบั๊ก บายบาย โอ้เดี๋ยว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 หากใครอ่ะอยากสนับสนุนผมให้มีกำลังใจในการทำคลิปหรือว่าอยากสนับสนุนเป็นออกช่วยค่าไมค์ในการที่ผมอัดเสียงแล้วได้เสียงนุ่มๆลื่นๆให้ฟัง ก็สามารถ ไป donate ที่หน้าแฟนเพจผมโดยการผ่าน description ข้างล่างครับผม แล้วก็ไปที่ลิงก์แฟนเพจผมก็จะเห็นตัว คิว อาร์ code ติดหลาอยู่ที่หน้าเพจผมเลย ถ้าหากใครอยากสนับสนุนผมก็กดสนับสนุนและแจ้งชื่อให้ผมด้วยเนาะ เพราะผมจะเอารายชื่อทุกคนที่เป็นผู้สนับสนุนไปอยู่ในคลิปถัดไปของผมที่อยู่หน้าแรกเลยว่าเป็นผู้สนับสนุนรายใหญ่ของผม ยังไงก็ถ้าหากใครอยาก donate ผมก็สามารถทำได้ครับผม ส่วนตอนนี้ผมไปแล้วจริงๆครับผม บ๊ายบาย